เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมช่อง AHLEXTH นะครับอยู่ในเกม Zone โฟร์ Thailand ครับผมทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เรามาตะลุยเปิดไข่ Dark Halloween นะครับก็คือเซตโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับหกส่วนเอ้ยเก้าส่วนโจ๊กเกอร์นะหกส่วนหน้าเท่านั้นนะครับผมที่เราต้องตามหานะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีผมหน้าแล้วก็รองเท้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะผมมีสามส่วนแล้วขาดแค่มือเสื้อกางเกงนะสามส่วนนี้เสื้อกางเกงเนี่ยเป็นส่วนที่ออกยากที่สุดแล้วนะครับของโจ๊กนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้ครบเซตหรือเปล่านะหกส่วนก็พอไม่เอาครบเซตครับมีคนมาทักทายในเกมครับผมมาเดี๋ยวไปเปิดเราเราไปเปิดกันเลยครับผมหนึ่งร้อยใบนะครับก็ สิบ เอ็ม นะครับหนึ่งร้อยใบ M ละเอ้ยไม่ใช่ดิใบละ หนึ่งร้อย เค นะครับประมาณนั้นอ่ะมาดูกันหกส่วนหน้าโจ๊กเกอร์เราจะมาไหมนะครับจัดปุย ลงอาคมแล้วปานตะวัน ปานตะวันรูปแบบรูปแบบที่สิบ หกส่วนหน้าโจ๊กเกอร์ ไม่มา ร้อยใบมันต้องมาดิวะเสื้อกับกางเกงอ่ะ มันจะยากแค่ไหนกันเชียวตอนนั้นผมเปิด ผมเปิดแค่สิบใบเองมั้งนะได้ผมกับถุงได้ผมกับมือมานะครับของโจ๊กนี่แหละนะครับ แลก M กับ แซด เอ็ม นะแล้วเขาแถมนะครับเขาแถมให้ประมาณสิบใบนะครับ ก็เลยเปิดได้ผมกับกับมือนะครับอันนี้ซื้อมาเปิดเองเลย สิบ เอ็ม มาดูกัน มันจะได้สักอันหรือเปล่าในขณะที่เปิดไปก็เกลือล้วนๆไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจครับ กระเป๋าน่าจะเต็มผมยังไม่ได้เก็บของไว้เลย โอเค เอ้ยแหวนกะโหลกครับอันนี้น่าจะมีราคาอยู่ ไม่แน่ใจ มันต้องมาดิวะเพื่อน ต้องมาดิวะเพื่อน เฮ้ย แมวแบบนี้ ทำไมตอนนั้นเปิดสิบใบแล้วมาเลยวะ เหมือนอันนี้จะยากนิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะลองย้ายเท้าดูครับ เจ็ดสิบแล้วกันอีกห้าใบ ได้ของเช่าไม่เอา เอาถาวรเท่านั้น เอ้ยโอเคได้ประดับครับสุ่มนะ สุ่ม status นะทุกคน ประดับเนี่ยชื่อขึ้นแล้วครับ เน่าด้วยนะ ประดับเน่าครับบวกแค่ crit damage นะ สิบเก้าจุดแปด ครับเดี๋ยวเปิดต่อครับทุกคน อ่ะของมาอยู่นะเดี๋ยวเปิดไปอีกแล้วกันอีกแค่ยี่สิบใบค่อยเปลี่ยนเท้าเหลือห้าสิบอ่ะเหลือครึ่งหนึ่งค่อยเปลี่ยนนะ มันจะเกลืออะไรขนาดนั้น อือเปิดไปหน้าอื่นดิ เปิดไปหน้าของเกลือไปเผื่อได้ของดีๆไป ในขณะที่เปิด โคตรเกลือเลย อือหือ อืม ไม่ใช่แล้ว โอ้ ไม่ถูกใจสิ่งนี้ อเล็กไม่ถูกใจสิ่งนี้ กดไลค์ความเกลือครับทุกคน มันจะเกลือทุกคลิปเลยเหรอ จะเกลือทุกเซิร์ฟเลยเหรอวะเนี่ย ฮะ เปิดอะไรก็เกลือเล่นฟีฟ่าก็เกลือ เปิดอะไรไม่เคยได้ดีๆกับเขาเลย ฮะ ขอแค่เสื้อมาอันเดียวก็พอแล้วมะ ร้อยใบเนี่ยนะ กางเกงไม่ต้องมาก็ได้ อันไหนก็ได้อะ เสื้อกับกางเกงอะ อย่างละอันอะ ขอแค่นี้เลย หวังหกส่วนหน้าแต่มาประดับ สามส่วนหลังเฉย จะหมดแล้วอะ แป๊บเดียวนะ ร้อยใบ อือหือ โอ้โห โคตรเกลือ โอ้โห โอเคนะห้าสิบใบเราเปลี่ยนเท้าก่อน อ่ะ โอเค มาลงอาคมปานตะวันรูปแบบที่ห้า เสื้อ Dark Avenger ไม่ใช่ดิ เสื้อ Dark Halloween จงมาลุยต่อ Random โอเค ห้าสิบใบสุดท้ายครับทุกคน กดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับความเกลือไม่บรรยะบรรยังจริงๆนะ Halloween มันไข่ Dark Halloween เนาะ ส่วนมากจะมีแต่ของ Halloween อะในนี้นะครับ เอ้ย มันยากขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ทำไมตอนเปิดสิบใบแม่งมาสองอันเลยวะ พอซื้อมาเปิดจริงๆ ไม่ได้อะไรเลย ของแถมแม่งได้นะ ของแถมแม่งได้นะ เริ่มไม่ใช่แล้วทุกคน ยิ่งซื้อเยอะยิ่งเกลือเหรอ ยิ่งเปิดแบบเปิดทีละน้อยๆ ได้ของดีเหรอ แบบนี้เหรอ ไม่ได้เลยนะ หาซื้อนอกดีกว่าครับทุกคน นะ ถ้าจะซื้อจริงๆนะไม่ต้องซื้อไข่มาสุ่มครับ เปลืองตังค์ครับ โอเค ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวเหลือสามสิบใบ ผมจะเรียกตัวช่วยผมมาแล้ว ผมใช้ถ้าไม่ตายแล้ว ของเช่า ใช้ถ้าไม่ตายแล้ว ลงไปก่อนของเช่า โอเค ใช้ถ้าไม่ตายแล้ว เธอ มาด่วน สามสิบใบสุดท้าย อ่ะ เดี๋ยวใช้ตัวช่วยครับ กด double click เหมือนเดิมนะ double click แล้วก็กด enter ก็ได้ ไข่ไอ้รูปแว่นตา เออ โอเค ยืนยันไป อืม เรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะหมดอ่ะ คูณสามสิบอ่ะ คูณยี่สิบเก้าอ่ะ
มันเปิดทีเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ มันให้เปิดทีละใบ ถ้าเปิดทีเดียวได้ก็ ก็ดีนะ เออ ฝากถึง จี เอ็ม หน่อย <laughs> แบบว่าให้ ให้เราเลือกเปิดอะว่าจะเปิดทีละกี่ใบอะไร อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่สตาร์ทที่ห้าใบอย่างเงี้ยเออห้าสิบสิบห้าอย่างเงี้ยใครจะไปนั่งกดสามสิบครั้งถ้าสมมติว่าซื้อมาห้าสิบอันก็นั่งกดไปที่ห้าสิบอันก็ปวดมือเลย
อืม ห้าสิบอันนะเขาซื้อมาร้อยอันนะเนี่ย
หมื่นไหม
เฮ้ยได้หลัง Halloween แบบเมื่อกี้โอเคอยู่นะของตกแต่งครับส่วนหลัง บางคนเขาเปิดเป็นพันใบเลยนะเธอ
แล้วทำยังไงอะเปิดมันก็นั่งกดอย่างเงี้ย
ก็กดเออนั่งกด enter นั่งกด enter อย่างเงี้ย double click enter double click enter
โอ้
เปิดแบบปวดนิ้วตาเปียกตาแฉะไปเลยอ่ะอุ้ยมีคนคนได้เงินสามสิบล้านเหรอ
อ่ะมันเก็บไว้ได้กี่วันอะซื้อแล้ว
เก็บได้ตลอด แล้วแต่เราจะเปิดตอนไหน
อ๋อ
จะหมดแล้วทุกคน
เพิ่งครึ่งทาง
เพิ่งครึ่งทางเลยนะจะหมดแล้วนะเหลือสิบกว่าใบนะ
อ่ะก็มันมีสามสิบใบก็เพิ่งครึ่งทางไง
เขาเปิดมาร้อยใบเออ <laughs> ยกเลิกยกเลิกจะไปลบทำไมล่ะ ไปหมดเลยนะไม่ได้เปิดเลยนะ อืมของเช่าไม่ดีไม่ดี
ไม่เปิดเอง
มันเกลือไงงั้นเรียกตัวช่วยแล้วนี่ ตัวช่วยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยตอนเนี้ย
ไม่หรอก
เฮ้ยโอเคอันนี้ก็สวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้
อย่าโทษเขาโทษเกมเลย
<laughs> โทษเกมนะ <laughs> โอ้ของเช่าอีกแล้วหนึ่งวัน แปดใบสุดท้ายไป เปิดให้หมด รัวๆจะหมดแล้วหกใบ มันไม่มาจริงเหรอหกส่วนหน้าโจ๊กอะ ฮะ มันออกยากขนาดนี้เหรอทำไมของฟรีแม่งเปิดได้สองอันเลยวะแค่สิบใบอะ อันนี้แบบของที่เก็บตังค์ซื้อมาเองเนี่ยฮะมันติดยากยังวะเอ้ยมันติดยากอะไรล่ะมันออกยากยังวะ
เติมเกมเหรอ
ได้แต่ของกากของเกลือ อืม
คืออะไรเนี่ย
<laughs> ของพวกนี้ใช้แล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะ เอาไปย่อยทิ้งอย่างเดียวครับ ใบสุดท้าย <laughs> ใบสุดท้าย อืมเรียบร้อยโอเคหมดไปกลับที่สรุปหนึ่งร้อยใบไม่ได้เลยเลยทุกคนโอ้โหเกลือมากไข่เกลือจริงปราณตะวันมันใช้ไม่ได้กับไข่ Dark ว่ะปราณตะวันมันใช้ไม่ได้กับไข่ Dark ไอ้ไข่ Dark Halloween จะหลงเป็น Dark Avenger อย่างเดียวเลยของที่ได้มากระเป๋าไม่เต็มนะเมื่อกี้ได้ประดับโจ๊กครับผมเนี่ยอันที่ขายได้ไม่รู้ว่าจะมีราคาหรือเปล่านะนี่สิบบาทจะถึงหรือเปล่านะอ๋อแล้วก็หลังอันนี้หลังแลแล้วก็ส่วนหลังอันนี้ก็เท่อยู่นะทุกคนลองใส่ดูใครอยากได้ชิ้นไหนนะที่มัน drop ๆมาเนี่ยนะติดต่อมาเลย อ๋อเป็นกระจกนะเป็นกระจกเป็นกระจกเอ้ยเท่นะ เนี่ยมันจะเปลี่ยนนะมันจะเปลี่ยนนะ อันนี้เท่นะ เดี๋ยวดูราคาหน่อย ส่องหมดยังอะสามสิบห้านาทีมันชื่ออะไรวะ Halloween นี่ไงอันละ สาม เอ็ม ครับก็ประมาณอันละสิบแปดบาทเดี๋ยวดูไอ้ผีส่วนหลัง ส่วนหลังอีกอันนึง แหวนอันนี้ก็เท่อยู่นะเอ่อถุงมืออันนี้ถุงมือนี่ครับถุงมืออันนี้ อ่าเป็นเขาเรียกว่าฟักทองเหรอประดับเป็นดอกกุหลาบครับอีกอันนึงอันไหนวะอ๋อหลังผีเนี่ยหลังผี Halloween rare ครับก็เท่อยู่นะทุกคนเนี่ยเออเปลี่ยนหัวด้วยนะเปลี่ยนหน้าแบบยิ้มนะครับแล้วก็หน้าโหดนะครับเออเท่ดีนะสนใจชิ้นไหนก็ติดต่อมาแล้วกันนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปเปิดไข่ Dark Halloween นะหรือไข่โจ๊กของเรานั่นเองนะได้แค่ประดับมาหกส่วนหน้าไม่โผล่เลยที่มันทำราคาได้จริงๆอ่ะไม่มาเลยนะครับตามนี้นะในตลาดก็มีขายอยู่แหละนะซึ่งผมก็มีหมดแล้วในตลาดนี้มือกับกางเกงยังไม่มีนะแต่แพงไปหกสิบอปกติห้าสิบ เอ็ม ก็สามร้อยบาทแพงไปสามร้อยบาทนี่ซื้อยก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 เซตเลยนะครับยกเซตได้เลยนะครับหกส่วนได้เลยนะประมาณนี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปเปิดไข่ Dark Halloween ครับถ้าใครชอบนะครับผมนั่นแหละตามนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยใครไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วกันนะสำหรับวันนี้เช่นเคยครับผมต้องลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว